มาอีกแล้วจ้ะ เดิน เดินย่างขึ้นเนิน มาเจอกันใหม่ สองกะคุ กะคุเปล่า <laughs> ไปเด้อ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าสิได้บ่ได้ หาเอา เก็บเอาหมานเนาะจ้ะเนาะ ว่าสิบ่ถ่ายเห็ดเหลืองให้เบิ่ง ถ่ายโลดเนาะ เก็บเอา เอาหมานก่อนจ้ะ ถุงมือก็ยังบ่ทันได้ใส่อยู่ เก็บเอาหมานจ้า ดอกแรกห้ามเลือกว่าซั่น บ่เลือกดอกแรก เลือกเอาดอกที่สองก็ได้ <laughs> โอเค ได้แล้ว ได้เห็ดหมานแล้วจ้ะ ไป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 ต่อ ดูสิ น้ำใสแน่งเลย ข้ามแม่น้ำอันยิ่งใหญ่ก่อนนะ <laughs> เห็ดขาลายพี่น้อง จุมิจุมิ เห็ดบักนาวพี่น้อง โอ้ ถุงน้อยก็บ่ได้เอามาเด้มื้อนี้ เสียดายเด้เนาะ เอาใดดี หลายหลายไหมจ้ะ เก็บร่วมกันได้บ่นอ เห็ดเหลือง ผลงานสร้างชื่อของเรา เพราะว่า ป่าพี่ฝนจะมีแต่เห็ดเหลืองนะส่วนมาก เห็ดผึ้งจะน้อยนะคะ นี่ก็ กระย้อมกระแย้มไม่เอามันแหละ ไว้ให้เขาโต อันนี้โตแล้วเก็บได้ ก็ที่มีเป็นขึ้นเป็นแผงๆก็มีนะ เล็กๆ อยู่ในหญ้า เอายากเนาะ โอ้ย หลุดเฟรม คาแต่ดันหญ้าอยู่ แขนก็ได้ บ่เบิ่งกล้องเลย <laughs> กึบ ตอนนี้เขาฮิตไปเก็บเห็ดผึ้ง ก็มีเก็บกับหมู่คือกันนั่นล่ะ ได้อยู่ หลายอยู่เด้อ ดอกงามๆ แต่ว่า เจอเห็ดหยังก็เก็บหมดล่ะจ้ะ มันบ่เห็นอันดอกเนาะ งามอยู่เนาะ ถืกฝน เห็ดเหลือง ผลไม้เก็บมากะงอมหมดแล้วจ้ะ จนว่าจนต้องได้กวนตากจ้ะ <laughs> บ่ได้ขายเลย คิดว่าบ่ได้ขายดอก โอ้ เละพี่น้อง เอาบ่ได้ พี่อ้วน ได้แล้ว ชัดบ่ หาพี่อ้วนบ่พ้อ พ้อเห็ดเหลือง โอ้ย หอบ ย่างขึ้นเนินพี่น้อง ได้เห็ดเหลืองก็เอาเห็ดเหลืองนี่แหละจ้า ขาตันๆ งามๆ นี่จ้ะ พ้ออีกแล้ว เห็ดเหลืองก็เอาเห็ดเหลืองนี่แหละจ้า เนาะ เห็ดหยังก็เอา นู่นนู่นนู่น ก็เจอดอกบักใหญ่หนึ่ง เจอ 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 นี่แหม สวยงาม พูน กระจุกหนึ่งเลย เปียกจ้ะ ตัดขาไปก็เปื้อน โอ้ นี่ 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 สีเหลืองจ้าเลยจ้ะ โอ้ นี่อีกดอกหนึ่ง ตุ้ม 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 นี่แหม ฮะ มีอีกดอกหนึ่ง แต่ว่ามันเสียหายแล้วจ้ะ โอ้ อันนี้ได้อยู่จ้ะ ป่าพี่ฝนมีแต่เห็ดเหลืองหลายจ้ะ เห็ดแครอทน้อย บ่เอา ป๊าด พุ้นนะพี่น้อง เห็นบ่นั่น ปื๊ด สีเหลืองทอง โอ้ย คือโชคดีแท้ คิดว่าสิบ่มีเด้ เห็ดเหลือง แต่ว่ากะเก็บแฮดหมานมาเนาะพี่น้อง แฮดมาเป็นเห็ดเหลืองเนาะ ก็จั่งได้เจอเห็ดเหลืองนี่ล่ะ งามๆ ก็ยังมีให้เก็บอยู่ ดอกใหญ่ๆ ดอกงามอยู่จ้ะ เอาได้อยู่ ทรงสีเถาจักหน่อย แก่ไม่ใช่เรื่องเสียหายนะคะ <laughs> แม่นบ่ แม่นบ่จ้ะพี่น้อง โอ้ล่ะพี่น้องเอ้ย น่ะ อย่าว่าข่อยเว้าเล่น พู้น เหลืองๆ อีก โอ้ เก็บก่อน เก็บก่อน เก็บยากไหม อันนี้ไหม เดี๋ยว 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 เก็บ ถ่ายรูปก่อน ดอกนี้แหม งามขนาด ยังแข็งแรงอยู่จ้ะ มีฮอยคนเก็บ แต่ว่าบ่เข้าใจว่า เขาคือบ่เจออันนี้ ทางเดียวกันเด้นี่ ทางตัดขาเห็ดกะเพิ่งเก็บใหม่ๆ นี่ล่ะ เมื่อวานนี่มื้อนี่ล่ะ แต่ว่าตอนนี้คือค่ำแล้วล่ะ ประมาณบ่าย 2 หรือบ่าย 3 นี่ล่ะ มื้อนี้ มาเก็บมื้อเช้านี่บ่ คือบ่เจอ ว่ามันสิเกิดแล้วมันใหญ่ มันก็บ่แม่นดอก มื้อเดียวมันบ่ใหญ่ปานนี้ดอก เนาะ เขาคือบ่เจอ เขาก็ย่างมาทางนี้ล่ะพี่น้อง เห็นฮอยตัดกับเส้นเดียวกันจ้ะ เพราะว่ามันมีทางเดินอยู่ สิว่าเป็นสัตว์มาเตะล้ม แตกก็บ่แม่น เพราะว่ามันเป็นฮอยมีดไง ดีใจ ได้เห็ดเหลือง ดอกงามๆ อยู่เด้อนี่ เก็บไปเรื่อย โผล่หญ้าขึ้นมาเรื่อยเด้ อันนี้ คือสิบ่ได้แล้ววะ ว่าจั่งใด <laughs> ดอกเดียว คิดว่ามีสามดอก แต่ว่าเฒ่า เอาไปกินจ้ะ นี่ ยังได้ <laughs> พุ้น อันนี้ก็เฒ่า เอาไปกินคือเก่า นี่จ้ะ กำลังขึ้นพี่น้อง เจอพี่อ้วน พี่อ้วน กำลังเกิดก็มี เกิดใหญ่แล้วก็มีจ้ะพี่น้อง นี่เนี่ย เห็นปะ เป็นเบี้ยอยู่ นี่ กำลังเกิด นี่ เอาอันดอกที่เอาได้เนาะ ดอกน้อยๆ บ่ต้องเอาไป อันนี้ได้อยู่เด้อนั่น ใหญ่ ขาใหญ่ อันนี้ได้อีกสองดอก เห็นบ่นี่ ขึ้นเป็นแผงเลยจ้ะ น้อยๆ อยู่ อันนี้ยังเก็บบ่ได้ นี่จ้ะ เกิดโดนแล้ว เสียหายจ้ะ เอาบ่ได้ อันนี้ เอาบ่ได้อีหลี เสียดายเนาะ ดอกนี้ได้บ่ พอได้อยู่มั้งดอกนี้ หรือเปล่า ได้บ่ อย่าแตกเด้อ โอ้ ได้อยู่ โอ้ กว่าสิได้ดอกหนึ่ง นี่จ้ะ อันนี้เด้ อันนี้ได้ คันบ่แตกซะก่อน แตกจ้ะ ได้บ่ ได้อยู่จ้า ผึ้ง อุ้ย <laughs> ขอโทษ อยู่นี่ล่ะ พี่น้องเห็นหยังเหลืองๆ บ่หั่น โอ้ เสียดายเด้เนาะ มันได้เป็นบางดอกนะพี่น้อง น่ะ เหลืองๆ เล็มเอาเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย มันแตกเลยแหม เฒ่า เฒ่าหลาย เฒ่าหลายจนแตก <laughs> เออเนาะ ว่าสิบ่ได้ก็ได้เกือบหมด หมดทุกดอกอยู่เด้ล่ะ ค่อยๆ เก็บเอา อันใดเสียหายแบบนี้ อันนี้เสียหายแล้วล่ะ ก็สิเอาไปกินเอาเนาะ มันบ่งาม บ่งามก็เอาไปกินพี่น้อง อันนี้เป็นจั่งใด ขามันมีแฮงอยู่จ้ะ คือเป็นแบบว่า ขามันสั้นแล้วบัดนี้ มันบ่สูงนั่นนะ ขาสั้นๆ ดอกเตี้ยๆ มันก็เลย โอ้ย อันนี้บ่ได้ อันนี้ได้ อันนี้ได้อยู่ อันนี้คงสภาพอยู่จ้ะ ดอกงามอยู่ อันนี้ อันนี้ได้บ่ บ่ได้ อันนี้ อันนี้ได้อยู่ เห็ดเหลืองอีกแล้ว เจอเห็ดเหลืองอีกแล้ว โอ้โห ดอกบานดอกใหญ่ กว่าสิได้มุม มาแล้ว พี่อ้วนอีกแล้ว อ่อนอ้อเจาะ ดอกเดียว เปอะขี้โคลน ล้างเอาก็ได้ นี่จ้ะ เป็นไง พิทักษ์เกาะ เพิ่นบอกว่าให้เอาขาหนีบแล้วตัด ลองเบิ่งนี่ โอ้ รุ่นขาหนีบเป็นจังซี่ติ <laughs> ขาหนีบกล้องติ เออ เป็นจังได ได้แล้วพี่น้อง เก็บเห็ดเหลือง ปนกันไปเนาะจ้ะเนาะ มีเห็ดเหลือง เห็ดเผิ้ง ผสมกันไปเนาะจ้ะเนาะ บ่ได้เน้นว่าสิต้องเอาเห็ดอีหยัง โอ้ อันนี้น้อยไป กำลังเกิดนี่แหมจ้ะ นี่ เห็ดเผิ้งแน่ เห็ดเหลืองแน่ พู้นน่ะ เห็ดเหลืองบ่ให้ถ่ายให้เบิ่งจั่งใดล่ะ ดอกอ้วนๆ ใหญ่ๆ นี่แหม มันเฒ่าก็กินได้จ้ะพี่น้อง พู้น เหลืองเลยพี่น้อง อยู่ตามทางมดเลย มดพู้นล่ะ ย่างสลอแสแลอยู่พู้น เห็นบ่ เก็บซ่าบ่ได้ เดี๋ยวมดสิคาบข่อยไป โอ้ย ฟ้าวเก็บหลายก็สิแตก อ่อนแอเหลือเกินเห็ดช่วงนี้ นี่ อยู่ทางมดเดินก็ขึ้นเนาะจ้ะ มีแต่ดอกงามๆ ดอกน้อย อันนี้ได้อยู่ ละอองฝนลงมาอีกแล้วจ้า พี่น้อง เบิ่งพยากรณ์อากาศว่าฝนบ่ตก เอาอีกแล้ว ตกแล้วจ้ะ เฮ็ดจั่งใดที่นี่ บ่รู้ว่าเอาฮ่มมาบ่ สิไปอยู่ทางใดเนาะ ไปหลบทางใดเนาะที่นี่ เดี๋ยวหาหม่องหลบฝนก่อนเด้อ บ่มีดอกจ้ะ หม่องหลบฝน <laughs> ย่างไปเรื่อยๆ พอเจอเห็ดจ้ะ ได้แล้ว โอ้ เป็นจั่งใดล่ะ มันมีแมงข้างใน แต่ว่าได้น้อยหนึ่งอยู่ ตัดออก แมงบ่ มันอมน้ำไหมจ้ะ ได้แต่หมวก นี่ สภาพกะบ่คงที่ปานใด แต่ว่ากะพอได้เนาะจ้ะเนาะ เบิ่งแน่นี่ ยังแข็งแรงอยู่จ้ะ ถือว่าโอเคอยู่เด้อ เป็นทางเลย บ่แม่นหม่องนี้หม่องเดียวเด้อ พู้น เห็นบ่ สีเหลืองๆ พู้นน่ะ แม่น เก็บก่อนจ้ะ เฮ้ย แข่งกับฝน ฝนกะตกใส่ คนกะเก็บเห็ด แตกอยู่นำกัน แตกเอามาให้หมดโลด นี่แม่จ้ะ โอ้ ถ่ายรูปจั่งใดเนาะ รวมกันไปเนาะจ้ะ ได้เห็ดเหลืองก็เอาเห็ดเหลือง ได้เห็ดเผิ้งก็เอาเห็ดเผิ้งจ้ะ พี่อ้วนอยู่แถบนี้บ่ค่อยมี พี่อ้วนอยู่แถบอันอีกแถบหนึ่งนั่นหลายจ้ะ แต่ว่าต้องย่างให้มันทั่วเนาะ ข้ามไปข้ามมาก็บ่ได้ เพราะว่าก็เห็นมีรถมาจอดอะมื้อเช้านี่แหม อีกฝั่งหนึ่งแหม ก็เลยบ่ได้ไป ก็เลยย่างมาทางนี้ หิวน้ำแล้วล่ะพี่น้อง เมื่อกี้นี่จอดกินข้าว เฮ็ดมาม่า มาม่าแห้งมา เฮ็ดเป็นน้ำมาบ่ได้ มันสิเหี่ย มันสิเหี่ยตกใส่กระเป๋า น้ำก็มาขวดเดียว สิหมดแล้วล่ะน้ำ เบิ่งแหน่ เห็ดจมน้ำ <coughs> เห็ดจมน้ำพี่น้อง น้ำเต็มเลยพุ้น เห็นอีก ตรงนั้นจมบ่น่ะ เดี๋ยว เอา เกือบจมแล้วจ้ะ อยู่ขอบๆ น้ำ มันเห็ดดอก สองดอก <laughs> จมน้ำพี่น้อง เออ หรือตัวเนาะ ขา ป่าข่อยนี่ขอบอกว่า มีแต่เห็ดเหลืองเลยจ้ะ หลาย เห็ดอื่นกะมีแหน่ สิได้เก็บกะเก็บเห็ดเหลืองนี่แหละจ้ะ ทุกคนฮู้จักพี่ฝนกะเพราะว่าเห็ดเหลืองนี่แหละเนาะ อันนี้บ่ได้แล้ว อันนี้ได้จ้ะ เก็บหลายๆ เห็ดปนกันร่วมกันมาเนาะ โอ้ย ข่อยเอาได้เห็ดหยังก็ดีใจหมดแหละ แต่ว่าได้เห็ดเหลืองข่อยก็ดีใจ เพราะว่าสิได้ค่าน้ำหมกน้ำมันคืนเนาะจ้ะเนาะ เจออีกดอกหนึ่งแม่นบ่ดุ แม่นอยู่จ้ะ นี่อีกดอกหนึ่ง เห็นบ่นอ อยู่นี่ประมาณ 4 ปีที่แล้วนั่น โอ้ย ข่อยบ่ฮู้จักหม่องขายเนาะ ข่อยมาเก็บนั่นหลายหลาย พี่น้องเอ้ย แล้วบัดทีนี้ ได้ไปข่อยก็ไปแจกเขา เดี๋ยวนี้สิเก็บกินก็ยังบ่มีคนฮู้หลาย แต่กี้นี่บ่มีคนฮู้จัก โอ้ บ่เห็นติ โอ้ <laughs> ลองเฮ็ดคือเพิ่น เห็ดป่านี่นะคือแบบว่าหลายหลาย หลายอีหลี ฮอดบ่ฮู้จักอันเห็ดอิหยังก่อ เห็ดเผิ้งขาลายนั่น ข้อยฮอดบ่ฮู้จักทีแรกนั่น ได้ฮู้จักเห็ดหลายชนิดเพราะว่าทำยูทูบนี่แหละจ้ะ คนนั้นบอกแน่ เบิ่งคนนั้นแน่ คนนี้แน่ ก็ได้ฮู้ เบิ่งหนังสือแน่จั่งซี้ไง ให้แม่ย่าอ่านให้ฟัง เขาก็อ่านเป็นภาษาอังกฤษ เฮาก็มาแปลเอา ภาษาอังกฤษฟังกะปลาหมอแน่ ปลากระเดิดแน่ล่ะ <laughs> ฟังบ่เข้าใจหมดดอกจ้ะ เอามาแปลเอา โอ้ ดอกนี่งาม สวยเลิศ มื้อนี้บ่ได้เก็บเด้อ เห็ดอันบักนาว บ่ ลืมเอาถุงมาใส่จ้ะ มันต้องใส่แยก ใส่รวมกับหมู่บ่ได้ เห็ดบักนาวมันมีเมือกแหม เอา สลัดคือบ่ออกแล้วบัดทีนี้ เนาะ โอ้ย ออกแน่พ่อใหญ่ เมื่อยเด้อนี่ เงียบนี่ ย่างขึ้นภู คลิปนี้ยาวไปบ่จ้ะ ยาวบ่ ฝนกะริน รินตลอดเวลา อึ๊บ พี่ฝนขอหยุดคลิปสักหน่อยเด้อจ้าเด้อ เพราะว่าหั่นคลิปมันยาวแล้ว อีกอย่างหนึ่งคือแบบว่าฝนมันตก ถ่ายคลิปบ่ได้จ้าพี่น้อง นี่ก็ได้เกือบคู่นึงแหละ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่เฮือนนู่นล่ะเนาะ อันนี้ก็พี่อ้วนจ้ะ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่เฮือนเนาะจ้ะเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้านำ โอเค ส่ำนี้แล้วเนาะจ้า สวัสดีค่ะทุกคน โอ้ย กว่าสิแล้วพี่น้อง กลับบ้านกะค่ำ นี่จ้ะ ฝนตกใส่ โอ้ย อาบน้ำอาบท่าแล้วก็มา นี่จ้ะ มาเฮ็ดตัดขา บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งทุกดอกทุกอัน เพราะว่าฝนตกใส่จ้ะพี่น้อง ได้เห็ดเหลืองมาอย่างหลายเลย เดี๋ยวออกไปให้เบิ่งมือข้างนอก นี่จ้ะ บ่ได้ตัดขาดอก มันน่ะ สามลัง ข้างล่างเต็มจ้ะ อันที่สองก็เต็ม อันที่สามบ่เต็มปานใด <laughs> อันที่สามได้บ่หลายปานใด ดอกน้อยๆ อันนี้ตูดถังเข้าไปเก็บแรกๆ บ่ได้ถ่ายอันคลิปให้เบิ่งดอกจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันอันนี้ มันนั่นฝนตกใส่ ยังเปียกอยู่เลยนี่ เอามาไว้ มันเอามาผึ่งไว้นี่นะ เปียก เปียกจ้ะ ฝนมันตก จนว่ากะคุ ตูดกะคุมีน้ำเต็มอยู่ <laughs> เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ เอาผลงานมาให้เบิ่ง ขอบคุณทุกการติดตามด้วยจ้า สวัสดีค่ะ